มาล้างหม้อเมียพี่ก่อน
ดำเดี๋ยวนี้ หูยานหูข้างๆ
1,200ขายต่อ600พอ
แล้วเดี๋ยวเวลาหลานขี่ใครจะนั่งปิดท่อไปให้มันล่ะ
ได้มันอัดจับอย่างนี้ดิ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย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 มีปีเฮ้ย
จอด
อ้าว หัวแหวนไปแล้วแน่เลย
เบาไม่ได้ โอ้มาแล้ว จอดครับจอดครับ ดับเครื่องนะครับชิดซ้ายครับ โอ้รถคุณท่อดังนะครับเนี่ย
เฮ้ยพี่เอาอะไรมาวัด
คุณลองสตาร์ทเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อน ท่อคุณดังเกิน98เดซิเบล
เฮ้ย
วันนี้รถคุณผิดกฎหมายนะเนี่ยท่อดัง
ผิดได้ไงพี่รู้ได้ไงว่ามันดัง
ไฟหน้าก็ไม่มี
เอ้าก็ไปขี่กลางวันผมจะใส่มาใหม่
กระจกก็ไม่ใช้
ก็ผมไม่มองผมจะใส่ทำไมอ่ะ
โอ้มันอันตรายครับไม่ได้ไม่ได้
มันอันตรายมันเรื่องของผมมันอันตรายบนหัวพี่เหรอ
โอ้คุณใช้ร่วมกันบนถนนครับรถคนอื่นคน
ไห
เด็กเยอะแยะ
น มีกระหมาสองตัวเนี่ย
โอ้
ไหนเพื่อนร่วมถนนไหน
หมาก็ใช่ครับเดี๋ยวชนไปคุณหมาตายขึ้นมา
มันก็ชีวิตหมาชีวิตพี่เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผิดครับพี่ผิดพี่
ทำไม
คุณต้องลงเลยครับตกคนครับ
พี่จับตรงไหนพี่บอกผมก่อน
อย่าขยับรถคุณไปได้มาตรฐาน
โอ้
ไม่ได้มาตรฐาน
ครับผมเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ออกไป
จ้านี่
เนี่ยไหนรถผิดกฎหมายเนี่ยคุณมาวิ่งบนถนนได้ไง
จะพิว โอ้โห
ฮะ คุณเถียงคุณเถียงเดี๋ยวมันเอานิ้วโป้ยัดปากกันยังไงวะเนี่ย
อันนี้ขึ้นมาจากภาคใต้มาเลยครับเนี่ย
ปั่นจักรยานขึ้นมาเมื่อกี้ผ่านเพชรบุรี
ผู้ชายไปไหน พี่ขับมา
ไม่ต้องเงี้ยเดี๋ยวจะมาเลย
พี่ไม่ต้องนองเหรอ จอยพี่ขับมาตาจะมีดำมัดแน่
ขึ้นมา
ครับผม
อุ้ยโอกาสขาดสรุปแล้วคุณจะยอมรับผิดไหมครับว่ารถคุณท่อดัง
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมได้ไงครับก็
มันเอาอะไรมาวัดครับพี่
พยานทุกคนเห็น FC ในกล้องเห็น
เอาอะไรมาวัดว่ามันผิดพี่
ผมฟังจากเสียงผมก็รู้แล้วเพราะว่าหูผมเนี่ยดังดีมาก
แล้วจะทำไงครับ
เดือดร้อนตำรวจอีกแล้ว
มันจะต้องทำไงครับให้มันไม่ดังครับ
คุณเนี่ย ทำไมคุณต้องทำอะไรให้มาเดือดร้อนตำรวจอย่างพวกผมเนี่ย
ก็ ตำรวจมาเดือดร้อนเรียกผมทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเดือดร้อนรำคาญเสียงรถคุณ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถอดวิญญาณจากการเป็นตำรวจก่อน สรุปแล้วกูต้องกลับไปเป็นช่างใช่ไหมเฮ้ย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 
ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้คันนี้
จอด
เฮ้ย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 มีปีเฮ้ย
จอดจอด เฮ้ยวอสองวอสอง
เฮ้ย มันต้องมีของแน่เลย
โอ้ยไอ้น้องรถน้องเดี๋ยวไว้ก่อนตอนนี้ช่วยค้นรถมันก่อนดีกว่า
คนเลยคนเลย
โหมันทิ้งรถหนีเลยว่ะสงสัยมันจะต้องมีของนี่ไง
นี่ไง
ไอ้นี่มันแก๊งลักรถใช่ไหมเนี่ย
โหกี่เม็ดเนี่ย1 เม็ด2 เม็ด
โอ
3 เม็ด้
ย3-4 เมตร เอา5 เมตร
5 เมตรพอดีนี่
อ๋อไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ ผิดกฎหมาย
ปล่อยมันไป
ปล่อยไป
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ผิดกฎหมาย
เอาเฮ้ยไอ้น้องรถน้องอ่ะ
น้องมี5 เมตรนี่
ดูไว้รถที่ถูกกฎหมายต้องเป็นแบบนี้เสียงท่อต้องไม่ดังไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ได้ต่างอะไรกับรถกูเลย อ๋อ เป็นใบ้ซะแล้ว ไอสัตว์ตกใจ
ไอ้เหี้ยแล้ววิ่ง
มึงตกใจทำกล่องเสียงหล่นนะ พัง
พอแล้วกูปวดหัวจริงถ้าเป็นตำรวจจริงๆเนี่ยกูเจอพวกนี้กูปวดหัวตายห่าไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำท่อรถวิบากจิ๋วของมิยูให้เงียบกันเพราะว่าตั้งแต่ได้มามิยูไม่ยอมขี่เลย
สัตว์ ไม่ขี่เพราะว่ามันเสียงดัง
เสียงมันดัง พ่อยิ้มเขาได้ไปซื้อของมาให้เราแล้ว อ่ะใครอยากดูตอนซื้อให้นะครับไปดูได้ที่ช่องยิ้มน้อยเลยแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมา modify เสียงให้มันเงียบกันเพื่อที่จะให้มิยูมายอมขี่ให้ได้เพราะว่าไม่ยอมขี่เลยตั้งแต่ซื้อให้มานะครับเสียงมันดังมากไปดูตอนทำกันดีกว่าครับมาครับคุณอยากรู้ใช่ไหมว่ารถคุณดังกี่เดซิเบล
ถูกต้อง
มาตรวจจับกัน ติดเครื่องนะครับ
โอ้ไม่ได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 ้
ผิดครับ
เกิน95ไม่ได้ไม่ได้
ผิดครับผิดครับ
100
ผิดเลย
ผิด
ความดังของคุณดังเกินไปมันอาจจะทำให้แก้ว
เท่าไหร่แล้วบอกเขาสิ
100 กว่าเมื่อกี้อะ 100 กว่าเดซิเบลแล้วอะ
เหี้ย มัวแต่คุย ก็กูคนเดียว
ความดังเดิมนะครับ112เดซิเบลนะทุกคนซึ่งเป็นความดังที่มันดังเกินไปกฎหมายมันให้เท่าไหร่นะครับนิงกี้95เหรอ95เดซิเบลแต่นี้มันดัง112เลยถึงว่าหลานไม่ยอมขี่เลยมันดังมาก
ใช่ใช่ 110 ดังดังดัง
มาเดี๋ยวมาดูวิธีการที่จะทำให้มันเงียบ
ทำไงครับ
เราทำไงครับ จากผู้ประสบการณ์
โอ้โห
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเหลือ88เลยเหรอ
ใช่ เงียบเลยเนี่ย เหลือ83แต่
กูซื้อมา1,200ขายต่อ600พอ
แล้วเดี๋ยวเวลาหลานขี่ใครจะนั่งปิดท่อไปให้มันล่ะ
ได้มาอัดจับอย่างนี้ดิ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะคุณซื้ออะไรมาใส่ให้ลูกครับอยู่นี่ครับคุณเป็นคนซื้อมา
พี่ว่าจะเงียบไหมอ่ะ
เฮ้ยกูบอกให้เอาของมาทำรถไม่ได้มาล้างหม้อ
เฮ้ย ไปล้างหม้อแม่มาล้างหม้อเมียพี่ก่อน
ดำเดี๋ยวนี้ หูยานโอ้ข้างๆขอบนี่เลอะไปหมดเลยมึงเอามาทำไมเขาให้เอา
ยัดท่อยัดท่อ
ซื้อใหญ่แก้วมา
ซื้อมาแล้วอยู่ในนี่แหละยายแก้วก็ยัดแล้วก็ไม่เงียบ
อ๋อใหญ่แก้วยัดแล้วก็ไม่เงียบคือพยายามทำไปแล้ว
ได้
วันนี้เราจะมาใช้ฝอยขัดหม้อราคา20 บาท มายัดท่อกันดูดิว่าท่อมันจะเงียบลงจริงหรือเปล่า
อ่า
สำหรับเจ้าวิบากเล็กคันนี้เป็นเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้าเสียงมันจะแหลมมาก
ซื้อเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ทำไม
ซื้อไม่ดูท่ออะไรใส่จะใส่เข้าไปยังไง
เออ
เนี่ย
ก็ให้อุดแล้วก็เทปพันปลายไง
อ๋อเหมือนรองเท้าเมื่อกี้
อ๋อ
เออ
เสียเวลาเดี๋ยวมาครับทุกคนถอดชุดก่อนเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
เฮ้ยได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่
อ่ะ
เข้าไปอยู่ในท่อเนาะ
เดี๋ยวจัดการแกะก่อนน้ำมันเครื่องไฮโดรซินมาแล้วครับทุกคนนู่นฝากไว้ด้วยครับผลิตภัณฑ์ไฮโดรซินครับน้ำมันหล่อลื่นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมัน
Yeah
เฟืองน้ำมันหล่อเย็น
yeah
มีทุกอย่างเลยครับไปเดี๋ยวไปรับของก่อน
มันเบรก
อ่ะ มาดูครับทุกคนว่าฝอยขัดหม้อเนี่ยมันจะทำให้เสียงมอไซค์เงียบจริงเปล่า
ใช่
ใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเลยครับ
น่าจะเงียบนะ
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องไฮโดรซินครับผมนี่สนใจก็ไปสั่งได้ในเพจไฮโดรซินหรือไม่ก็สั่งผ่านพี่ชาติไปก็ได้พี่ยิ้มก็ได้นะครับ เบนซินดีเซลมีหมด
ใช้ทางบ้าน
ใช้ทั้งบ้านฝากไว้ด้วยครับไฮโดรซินอันนี้เป็น
นี่อะไร ดีเซล
ดีเซลอ่ะ มาดูท่อดีกว่าง่ายๆท่อรุ่นนี้ดีนะมีหกเหลี่ยมให้เราเปิดง่ายๆตรงปากทาง ตรงปลายท่อ นี่ฮะเดี๋ยวลองเปิดมาดูก่อนว่า ข้างในมีรูให้เราใส่ฝอยขัดหม้อเข้าไปไหม อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Chuchat Crazy Car ด้วยครับกดแชร์ให้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป มา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้จ้างคนอินเดียทำรถแล้ว
เปิด <laughs> เมื่อกี้ยังเป็นตำรวจอยู่เลย
อืม
เปิดออกมาก็จะเจอยายแก้วที่พี่ยิ้มใส่ไว้รอบที่แล้วครับทุกคน ซึ่ง ไม่เงียบใช่ไหม
ยังไงอ่ะมันเป็นแป๊บตรงอ่ะแล้วเราแค่เจาะข้างเองเสียงมันก็ไม่ได้ไปซับอะไรเท่าไหร่เลย
มันก็เลย
ไม่ซับหรอก
ใช่ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวลองดูก่อน
เฮ้ย อะไรอะ
หรือรถครับ โอ้ยโอ้โห นี่คุณก็ใส่ไปขนาดนี้แล้วนะ
ในเงียบก็เสียงมันไม่ได้ออกข้างมันอะไรอ่ะ
เสียงมันก็แป๊ะตรงเหมือนเดิม
มันเป็นท่อตรงเหมือนเดิม
อ๋อเสียงมันไม่ได้ออก
มันไม่ได้มีสองแป๊บให้เยื้องนี่
จริงๆแล้วถ้าจะให้เงียบต้องอุดตรงนี้ให้มันออกข้างๆนี้แล้วผ่าน cylinder ออกมาอันนี้มันก็ใส่ไปแค่เป็นรอยไหม้เฉย
อืม อืม
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่เงียบไม่เงียบ
เหม็นควันเลยเนี่ยไม่จบเลยเดี๋ยว ยัดก่อนทำก่อนมา
ทำยังไงอ่ะ
เมื่อกี้โดนจับไปแล้วเนี่ยนี่อยู่ในชั้นศาลประกันตัวออกมาเนี่ย
สัตว์คัน
โดน แย่เข้าไปเลยครับเราจะแย่เข้าไปในท่อ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อน
ช่วยได้เหรอ
ก็เขาบอกว่าน่าจะช่วยได้
ทำไมไม่เอาอะไรนั่นยาวๆมารับพระคุณ
เฮ้ยอันนี้ก่อนสิเราก็จะพ้อยนี่ไปไหนเนาะ เห็นไหม
ไม้ไผ่ไงไม้ไผ่ตัดมาตั้งเยอะแยะ
เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องใส่แค่นี้ก็พอนะพี่ว่าใส่เยอะแล้วมันไอ้นี่
ลองไหมล่ะ
เนี่ยใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็ตัด เอาคีมมาตัดไป แค่นี้ก็พอแล้วมันเข้ามาลึกแล้ว ตัดปลายนี้ออกเลย พันนี่อันนี้คือพี่ยิ้มเจาะไว้แล้วนะเมื่อก่อนมันไม่มี
อืม
พี่ยิ้มมาเจาะเพิ่มเพื่อให้มันออกรูแต่ทีนี้มันไม่ออกเพราะมันก็ออกตรงอยู่ดี
ให้มันซับเสียงมันไม่ซับ
เราก็เลย ใช่เอาอันนี้เข้ามาซับอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวมาพันท่อ ดูกันว่ามันจะเงียบเปล่า เงียบขึ้น
ดีนะ
แต่ยังไม่เงียบที่สุด เราต้องการให้เงียบอีกใช่ไหม
ตำกันอีกตำกันอีก
ตำกลางนะ
อืม
มือนั่นน่ะ
ก็บาดเหมือนกันนะเนี่ยมันคมนะ
มาอัดสิ
ถ้ามึงทำเป็นเส้นเดียวนะมันบาด
ตอกตอกตอกป๊อกป๊อกป๊อก
เอาปะ
อีตอนเอาออกนี่ไม่ออกแล้วนะ
ก็
ก็เอาตะขอเกี่ยว
ตัดทิ้ง ตัดทิ้งต่อท่อใหม่
ไม่ออกกันนะ
ยากอะไร
เกี่ยวออกมา
อ่ะไอ้น้องตัดเลย
พร้อม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเงียบแล้ว
เงียบเลยเฮ้ย80กว่าอันนี้ไม่ ต่อไว้อะไร
โอ้เบา
85
อ้าว นี่ก็ไม่ผิดกฎหมายดิ
ไม่ผิดกฎหมายฮะ
ปล่อยกลับบ้านได้
ต้องปล่อยกลับบ้านได้
จะลองขี่ดูก่อนนะ
ได้ไอ้น้อง อ้าว
ขี่แรงๆหน่อย
เฮ้ย เป็นไงหนู
เบรกสิเฮ้ย
อ่านอีกหน่อยได้ไหม
ได้
คิดว่ามันจะเงียบกว่าเดิมอีกไหม
ไม่เดี๋ยวมันจะอั้นนะ
ไม่อ่านนะเนี่ยแรงด้วย
เหรอ
เพราะมันอัดมาแรง
มันจะ เมื่อกี้เราหมดไปก้อนหนึ่งใช่ไหม
ลองตอกเพิ่มสิ
มันหายไป20ใช่ไหม อ่ะ
อัดข้างดีไหม
อัดข้างตอนนี้อัดข้างเพราะ
อัดข้างด้วย
พันข้างอ่ะ
ว่าตรงกลางน่าจะแน่นละ
เมื่อกี้กี่เดซิเบล
80 กว่า
80
80 กว่าเดี๋ยวมาลองอีกทีโหดูเขาวางโทรศัพท์ดิเครื่องเอา60,000พอดีจอแตก
แกะมากันครับทุกคนแต่ยายแก้วเนี่ยคันมากนะทุกคนระวังนะจริงอาจจะต้อง
นี่ยายแก้วท่อรถป้ายแดง
รถยนต์เนี่ย อาจจะต้องมีถุงยางมีถุงมือ
เฮ้ย
ก็ทีสาวัตรพูดผิดยัดเข้าไป
ออกเลยเยอะ
มีเท่าไรก็ยัดเข้าไป ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าทุกคนน่ะมันต้องมีการทดลองกันทุกคนแหละ อ่ะหลังจากยัดใยแก้วไปหมดแล้ว แล้วก็มีฝอยเหล็กขัดหม้ออยู่ข้างในอีกคือแบบตอนนี้แน่นไม่รู้จะแน่นเราไงแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าได้ไม่ได้ อ่ะลองสตาร์ทดิครับ
เอาเลยนะ
เปิดก๊อกก่อน
พร้อม
เปิดก๊อกก่อน
เปิดแล้ว
นี่ไง อ่ะสตาร์ท
โอ้โหเงียบกริบเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเงียบจัดเลย
ต้องอย่างนี้ดิ อันนี้ผ่านเลย
โอ้
test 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 test
วัดเดซิเบลหน่อยครับอย่างนี้
เมื่อกี้
80 โอ้ยเบาไปเยอะ80 80
ตอนแรก84
โอ้
80ไอ้น้องรอบนี้แน่เสร็จของจริงแล้ว
ลองหน่อยครับพี่
เดี๋ยวสารวัตรต้องไป ไล่จับคนร้ายต่อ เดี๋ยวสารวัตรไปไล่จับคนร้ายต่อตอนนี้น่าจะจบหมดแล้วดูนี่เนี่ยต้องมาซ่อมรถให้เองเนี่ยอ้าวไป
เฮียลูกแหวนพังหมดแล้วมั้ง แหวนหักไปแล้วมั้งเนี่ย
สงสัย
เออ
สารวัตรบอกว่า
แหวนหักไปแล้วแน่เลย ติดยากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย
อ้าว
เรียบร้อย
กูว่าแหวนไปแล้วแน่เลย
เบาไม่ได้ เดือดร้อนไอ้เนี่ยต้องรื้อเครื่องนะ
เดือดร้อนบ้าเครื่องเลย
เอองานใหญ่เลย
ตอนแรก
เฮ้ยมันไม่น่าพังมันไม่น่าหักง่ายนะ
จบอ่ะ
อ้าว
กะอ่ะ
เรียบร้อยเลย
ไปเลยว่ะ ไปเลยว่ะจริงอ่ะพี่ตัดดิ เครื่องดังเลยอ่ะ
ไปแล้ว
เครื่องตีย้อน
ฝาเครื่อง
อย่าฝืน
ฝาเครื่องหรือว่าลีดหรือว่าลีดขาดไม่ลีดไม่ขาดหรอก
เฮ้ย
ไม่ขาด
แหวนชัวร์เลย
ต้องลองดู
มันจะอั้นเกินไป ด้วยความอยากเงียบ มันจะเงียบไปจนกว่ามันจะไม่ได้ยิน
นะแป๊บนะ แป๊บนะ เดี๋ยวลองอีกที
ถ้าบูมันค้างเลย มันน่าจะไอ้นี่เกินไป
โป๊ะ
เอาตัวลูกมันหนาแล้วก็ตอนนี้ลูกลอยมันค้าง รถจอดได้ไหนอะ
น้ำมันควันมันเยอะไปอ่ะ
สรุปแล้วรถคันนี้ มันซื้อมาให้ลูกใช่ไหมวะ
เขียง
ไม่ได้ซื้อให้ลูกเหรอ
เขียง
โอ้โห
โอ้โห
ว่าท่อหลุดแล้วน่ะ
บิดหมดปอก
รถมันแรงเกินทุกคน บอกแล้ว รอ
รอ
กลับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ยัดแน่นๆเงียบๆก็ดีอยู่แล้ว
นี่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 มาสุดเลยนะ หายแล้วหายแล้ว
น้ำมันมันท่วม
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
น้ำมันมันท่วม
ใส่มันท่วม
เพราะว่าลูกลอยมันค้าง
อ่า
รถกลับมา
ไงครับวิธีกลับรถ
มึงเป็นนักแข่งเหรอ
Universal Turn นี่หว่า
<laughs> กูเป็นนักแข่งเหรอเนี่ย
เฮ้ย ยัดอันนี้ไปแล้วก็
พอแล้วเพราะว่าอันนี้มันเมื่อกี้มันเราดึงออกมามันไม่ได้เป็นอะไรหรอกน้ำมันมันท่วม
พอแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่พังนะ
พังสิ
มันก็เหมือนเครื่องตัดหญ้าเนาะที่ว่าควันมันเยอะๆอะ
อืม
ผสมวัสดุเยอะ
เขาผสมมาให้
เป็นอันเสร็จสิ้นก็คือพอแค่นี้
เสร็จสิ้นครับ ประกอบครับ
ใช่
ประกอบครับเพราะว่าถ้าเกิดรื้ออีกรอบเดี๋ยวน่าจะพังครับ รื้อบ่อยๆพัง
ว้าว
มีโอกาสเสี่ยงได้เวลาส่งมอบ
เกือบจะ
เสร็จสิ้น
นึกว่าพังซะแล้ว
อืม
ก็คิดว่าจะพังนะโอ้
เกือบจะพีชีพ
หวิวเลยหวิวเลยลูก
เออจะ
หวิวลูกเลย
เดี๋ยวลูกหวิวกูว่าไม่ใช่หรอกพ่อมันหวิวมากกว่าใช่ไหมน้อง
พอวิว พอลูกยังไม่ทันได้ขี่
พ่อมันหวิวมากกว่าถ้าเกิดเครื่องพังนี่มีพีต่อนะ
EP ซ่อมต่อไง
ต้มเครื่อง
น่าจะต้องเทียบลูก
อุ้ยประกับนี่ก๊อปเดโตน่าเลยเหรอเพิ่งเห็น
แน่นอน
เอาก๊อปทีแซดเนี่ยไม่ก๊อปเดโตน่าเดโตน่าเป็นลูกปืน
ไม่ธรรมดา รู้เปล่าว่าเมื่อวานเห็นมือสองขายอยู่ 3,500 ในเพจ
ไหนเท่าไหร่นะ โอ
อะไร
3,500 มือสองสีเดียวกันเลยเนี่ย
้
รถทั้งคันเนี่ยนะ
สีเดียวกันเลย
แต่ว่าใน Shopee อ่ะก็ขาย3,500เองทั้งคันมือหนึ่งอ่ะ
ก็นั่นแหละไอ้เจ้าของร้าน
แต่ว่าโครงไม่ใช่
เขาก็มาซื้อ 3,500 แหละมาเปลี่ยนโครง1,100แล้วขาย
แล้ว
7,900
อ๋อใช่
อ๋อ
นี่จริงๆคันนี้ก็ต้องบอกว่าแพงแหละถ้าพูดจริงๆอ่ะเพราะว่าผมซื้อเพราะผมรีบนะ
ไม่ บอกเมียไป 7,000 นะซื้อมา 3,500 เองไหมเหรอ
โถเมียเป็นคนจ่ายตังค์
เอาก็ใกล้พี่โอนคืนมาแหละ
เอ้า ก็พี่เขาโอนคืนมาไม่ใช่เหรอพูดเบาดิ โอ้โห
ยังหยดอยู่
อ่ะโอเค
ไป เสียงเหมือนอันนี้เลยพวกมินิสกูตเตอร์พวกบีโออ่ะ
เงียบได้ด้วยราคา20 บาทแต่ต้องระวังนะครับถ้ายัดมากเกินไปมันอั้นแหวนเหมือนแตกได้นะ ฮะ
พอแล้วแหละ
ดูลองหน่อย
เงียบแล้ว
พอมีแรงอั้นแล้วมันทำให้รถเร่งขึ้น
ใช่ ดังกองแทนแล้ว
สำหรับใครที่ซื้อรถคันเล็กๆแบบนี้มาแล้วเสียงมันดังไปก็ไปหาดูครับ อะไรวะฝอยคันหม้อ
ปลากัดหม้อ
ที่จริงอ่ะเอาล้อลอยอย่างเงี้ยระเบิดเนี่ยไม่ดีนะมันเหมือนชุดข้างมันเวลามันเบี้ยวหรือเปล่าลองถอดมาดู
20บาทใน DIY เรียบร้อยเลย ก็ดีเงียบข้อเสียยัดเยอะก็พังระวังให้ดีเคยนิกกี้แหวนระเบิดเลยเหรอ
ไม่ได้แหวนระเบิด มันอั้นจนแหวนแตกอ่ะ
เพราะมันหาทางออกไม่ได้มันตีย้อน
ก็เมื่อก่อน RC
แรงอัดเยอะเกิน
ใช่ไหม RC เพื่อน
มันตีย้อน
ยัดสกอตไบรท์ยัดฝอยกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไป
กระแทกเข้าไป เป็นไง
เงียบจริงตาติด เอาบิดอ่ะ
พอขี้ออกไป
แป๊บบอก
เรียบ
เรียบแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวไหมแต่นั้นได้เกี่ยวแหละ
เกี่ยวมันอั้นใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกครับแต่ยังไงมันอั้นยังไงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วโอเคไป EP นี้ไปก่อน
แวะเดียวเอง
ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ก็จะได้กำลังจะแวะเลยมั้งเปาะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวไปดูว่า EP หน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะ EP นี้ซ่อมให้หลานเสร็จแล้วไปครับสวัสดีครับบาย
บาย
ไปปล่อยตัวกลับบ้านได้ไอ้น้อง ยิบ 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 ยิบยิบ ไอ้น้อง พี่ปล่อยตัวกลับไปแต่ถ้าแม่ตบพี่ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ถามจริงตั้งแต่ซื้อมาลูกได้ขับไหมเนี่ย